Living life every day, late at night, not okay.
สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกับ Captain Studio นะครับ วันนี้เราจะมีประเด็นมุมมองความคิดเห็นแฟนฟุตซอลทีมชาติทาจิกิสถานนะครับ หลังจากทีมชาติทาจิกิสถานนะครับ แพ้ให้กับทีมชาติไทย 3-2 ในรายการฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย 2022 นะครับ ซึ่งในเกมนี้ก็สูสีนะครับ ระหว่าง 2 ทีมก็ เป็นทีมชาติไทยนำก่อน 1-0 ในครึ่งแรก แล้วก็ครึ่ง 2 ก็เราก็โดนทาจิกิสถานตีเสมอนะครับ แล้วก็ทาจิกิสถานก็แซงเราไปเป็น 2-1 และเราก็สามารถไล่ตีเสมอโดยเกม power play ของเรานะครับ ซึ่ง power play ของเราก็รู้สึกว่ามีประสิทธิภาพมากเลยนะครับ ก็เล่นไม่กี่นาทีก็สามารถตีเสมอได้เป็น 2-2 และในช่วงพีคที่สุดหรือว่าดราม่าเลยนะครับ ในแมตช์นี้ก็คือทีมชาติไทยสามารถยิง ประตูทีมชาติทาจิกิสถานได้ใน 36 วิสุดท้าย ซึ่งเป็นประตูของไอ้เจ้าเต่านะครับ ก็เป็นประตูทำให้ทีมชาติไทยชนะไป 3-2 และก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ไปเจอกับทีมชาติอิหร่าน ซึ่งอิหร่านก็สามารถเอาชนะทีมชาติเวียดนามได้ 8-1 นะครับ แล้วก็เข้าไปสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายรอเราแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ สามารถเข้าไปเจอกับอิหร่านได้ ก็หวังว่าจะผ่านรอบต่อไปนะครับ อันนี้ประเด็นนี้ในคลิปนี้เราก็จะมาดูมุมมองความคิดเห็นแฟนฟุตซอล ทีมชาติทาจิกิสถานนะครับโอเคครับ เรามาดูมุมมองความคิดเห็นที่ 1 ของชาวทาจิกิสถานกันเลยนะครับ ในประเด็นนี้นะครับ ความคิดเห็นที่ 1ทำได้ดีทุกคนสู้กับทีมชาติไทยได้ขนาดนี้ ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับ ประเทศไทยเล่นได้กากมาก แล้วก็มีคนเข้ามาตอบนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคนไทยนะครับ แต่ชนะ 3-2 นะครับ แล้วก็คนเจ้าของเม้นต์ก็ข้างต้นก็มาตอบนะครับ เล่นไม่เหมือนผู้ชาย อันนี้เขาก็น่าจะ แต่ประเด็นประเทศไทยก็น่าจะโดนล้อเรื่องเพศที่3ตอนนี้ก็เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ เพราะคอมเมนต์แบบนี้มันก็มีน้อย โอเคครับ เรามาคอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ เล่นได้ดีสู้ได้สูสีทำคะแนนได้แต่โชคร้ายนิดหน่อยเลยแพ้ไป มาคอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ น่าสงสาร หวังว่าเราจะชนะในการแข่งขันครั้งต่อไปโอเคครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ สุดยอดทั้ง2ทีมครับ อันนี้น่าจะเป็นคอมเมนต์ของคนไทยนะครับ ก็ไปคอมเมนต์ในเพจฟุตบอล ทาจิกิสถานนะครับ โอเคครับ มาที่คอมเมนต์ต่อมานะครับ คุ้มค่าที่เล่นได้สูสีกับทีมระดับท็อปของเอเชียนะครับ แล้วก็ทำได้สูสีกับทีมระดับนี้นะครับ โอเคครับ <coughs> มาที่คอมเมนต์ต่อมานะครับ ทุกคนเล่นดีสวยงามยกเว้นกัปตันที่ล้มเหลว อันนี้ก็น่าจะวิจารณ์นักฟุตซอลตัวเองที่เป็นกัปตันทีมชาติทาจิกิสถานครับ มาคอมเมนต์ต่อมาพี่น้องขอบคุณสำหรับเกมคุณภาพนี้ นี่ก็เป็นถือว่าเป็นเกมคุณภาพนะมาที่คอมเมนต์ต่อมา เราสู้กับทีมระดับท็อปของทวีปอย่างทีมไทยยังไม่ได้ นี่เขาก็น่าจะหมายความว่าเขาตอนเนี้ย ความพร้อมของเขายังไม่พร้อมที่จะเจอกับทีมระดับท็อปอย่างไทยหรือว่าญี่ปุ่นหรือว่าอิหร่านที่ยังไม่พร้อมที่จะชนะทีมระดับพวกนี้แต่ว่าก็สู้ได้สูสีนะที่ผมดูเมื่อวานเนี่ยครับคอมเมนต์ต่อมานะครับอันนี้เป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับของแฟนฟุตซอลทาจิกิสถานนะครับ ทีมทาจิกิสถานที่ดีที่สุดในทีมกีฬาที่ฉันเคยเห็นมา พวกเขาเล่นในระดับหนึ่งกับหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของเอเชียนั่นก็คืออุซเบกิสถานรอบก่อนรองชนะเลิศกับทีมชาติไทยพวกเขาเก่งกว่าเราในทุกๆด้านเรามีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆทำให้เราตกรอบยังไงเราก็ภูมิใจในตัวคุณอันนี้เขาก็น่าจะหมายความว่าเขาเพิ่งเคยเห็นกีฬาฟุตซอลของทีมชาติทาจิกิสถานนะครับเพิ่งทีมชาติทาจิกิสถานนะครับก็คือเขาสามารถเข้ามาในรอบนี้และก็เขายังไม่เคยผ่านเข้าไปสู่รอบ4ทีมหรือว่ารอบ semi-final ได้นะครับอันนี้เขาก็เกือบจะสร้างประวัติศาสตร์ได้นะเมื่อวานเนี่ยแล้วก็หนึ่งในทีมที่เขาเคยเจอนะครับกับอุซเบกิสถานเขาก็บอกว่าเขาเล่นได้สูสีเล่นกับทีมระดับพวกนี้หรือว่าทีมชาติไทยเขาก็บอกว่าทีมชาติไทยเก่งกว่าเขาทุกๆด้านซึ่งเขาก็มีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเลยทำให้เขาตกรอบไปประมาณนี้นะครับโอเคครับยังไงก็พรุ่งนี้หรือว่าวันที่6เดือน10 2022นะครับก็อย่าลืมเชียร์ ทีมชาติไทยจะเข้าไปเจอกับทีมชาติอิหร่านในรอบ4ทีมสุดท้ายนะครับ ซึ่งอีกกลุ่มก็เป็นทีมชาติญี่ปุ่นกับทีมชาติพรุ่งนี้ก็จะเป็นคิวของเรานะครับคิกออฟก็เวลาตามเวลาประเทศไทยนะครับ 5:59 น.นะครับถ่ายทอดสดทาง AIS Play ซึ่งทีมชาติไทยเราก็อยู่อันดับ 21 ของโลกเจอกับทีมชาติอิหร่านอันดับ 6 ของโลกอย่าลืมเชียร์กันนะครับในคืนพรุ่งนี้นะครับเวลา 5:59 ถ่ายทอดสดทาง AIS Play นะครับก็ฝากพี่น้องชาวไทย ฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้กับนักฟุตซอลทีมชาติไทยชุดนี้ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้นักฟุตซอลทีมชาติไทยด้วยนะครับแอดมิน Captain Studio แปลผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Captain Studio ด้วยนะครับก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆนานาที่มีอัปเดตใหม่ๆที่น่าสนใจที่ผมจะได้มานำเสนอผ่านช่อง Captain Studio นะครับก็ฝากขอบคุณและก็สวัสดีพี่น้องชาวไทยสวัสดีครับบ๊ายบาย
Living life every day, late at night, not okay.